What goes up must come down. Spinning wheel, got to go round. Talking about
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
รวมมิตรโชว์ครับผม
รวมมิตรโชว์ค่ะรายการที่รวมเอาทุกอย่างไว้ในรายการของเรา ไม่ว่าจะเป็นสาระความสนุกและก็ความบันเทิง
ใช่ครับคุณหนอมครับ
อืม
อ่าในช่วงแรกเนี้ย
อืม
เป็นช่วงที่เราทำอาหารกันเช่นเคยครับ
ใช่ และช่วงนี้นะคะ เราก็ไม่ได้อยู่กันแค่สองคน เพราะว่าเราก็จะมีน้องติ๊กที่ไปหาวัตถุดิบที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยส่งโจทย์ไปให้น้องติ๊กเขาเอามาหาให้กับเรา
อืม ใช่ครับผมถ้างั้นไปดูดีกว่าว่าน้องติ๊กได้โจทย์อะไรมาครับวันนี้ครับผม
อืม ไปเลยค่ะ
ไปเล ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ติ๊กอยู่ที่บ้านนาป่าแปก จังหวัดแม่ฮ่องสอนติ๊กมาหาวัตถุดิบเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ข้างหน้าติ๊กเนี่ยเขาเรียกต้นกวางตุ้งค่ะ ที่นี่เขาขึ้นชื่อเลยในโครงการหลวงโอ้โหผักอร่อยอย่างนี้ เดี๋ยวติ๊กจะชิมให้ดูว่ามันอร่อยป่ะ อืม หวานกรอบอร่อยมาก งั้นเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปให้พี่เอทำวัตถุดิบดีกว่า ไปเลยค่ะ
นี่
มาแล้วครับคุณหนอมครับ
ผักกวางตุ้งตะลุงตุ้งแช่
ผัก ผักกวางตุ้งผมคือส่วนมากเนี่ยเราจะเห็นเขาใส่อยู่ในบะหมี่เกี๊ยวอ่า
อ่า อันนี้ชอบทานเลย
แต่กวางตุ้งนะคุณหนอมครับคุณผู้ชมครับกวางตุ้งเนี่ยมีวิตามินซีและแคลเซียมสูงครับทานแล้วดีต่อสุขภาพคือแล้วยังมีเบต้าแคโรทีนด้วย
อืม อืม
ช่วยบำรุงสายตา
ปิ้งปิ้งปิ้ง
นี่ทานเยอะในทานมาเยอะ
ทานเยอะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยชอบบังคับโอ้ย ชอบบอกให้ทานเพราะมันมีประโยชน์นั่นเอง
ถ้าอย่างนั้นแล้ววันนี้เราทำอะไรดีครับถ้าเกิดทำบะหมี่เกี๊ยวนี่มันก็ทั่วไปละ
คิดก่อนนะ ทำต้มยำ
ไม่เข้าอ่ะดิ
ข้าวผัด
ไม่น่านะ
เส้นหมี่
เส้นหมี่อะไรเส้นหมี่ผัดกวางตุ้งไม่เอาสิแต่ว่าเอางี้
อะไรเดี๋ยว
เอาแบบง่ายๆไม่ยากผมว่าให้ผู้ชมทำได้ด้วยเวลาอยู่ที่บ้านนะครับผม
อะไรเอ่ย
กวางตุ้งผัดน้ำมันหอยครับผมซีฟู้ด
เออ ง่ายด้วย
อ่า ง่ายด้วย
อ๋อมีซีฟู้ดด้วยเหรอ
ใช่มีกุ้งมีปลาหมึกเดี๋ยวผมจัดการให้ว่าข้างหลังมีอะไรบ้างครับ
งั้นเดี๋ยวไปดูดีว่า อ่าดูซิ มีอะไรคะ
ง่ายได้ครับเมนูนี้
แค่นี้เองเหรอ
คือจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ไม่ต้องการทานเนื้อสัตว์ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์ก็ได้
อ่า
แต่เราต้องการให้มันเต็ม full option ครับ
เราชอบทานเนื้อสัตว์
ใช่เพราะเราชอบมาก
เราชอบทานเลยแหละ เอาเริ่มเลยดีกว่าไหม
อย่างนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวคุณอ๋อมจัดการเลือกกวางตุ้งแล้วกันเดี๋ยวผมจัดการเรื่องเนื้อสัตว์ให้มือคุณอ๋อมได้ไม่เลอะ
อ่ะ ได้
ปั๊บ อ่า คุณอ๋อมเอาไปลวกก่อนยังไม่ต้องหั่นครับ
ลวกเลยนะ
ลวกเลยครับคุณอ๋อมครับ
ก่อนที่เราจะลวกนะคะ
ทำไมครับ
เราต้องใส่เกลือ แล้วก็
ใส่ไปเพื่ออะไรไม่ทราบ
น้ำตาล
เพื่ออะไรเอ่ย
ใส่ไปเพื่อความสด สีของ ผักจะได้สดๆไง
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
น้ำตาลไม่ต้องเยอะมากนะคะก็ประมาณ
พอเสร็จปั๊บเดี๋ยวก็ต้องคุณอ๋อมที่ผมเคยเห็นคุณอ๋อมทำก็คือต้องเอามาแช่น้ำแข็งใช่ไหม
อ่ะแน่นอนสิมันจะได้แบบว่ากรอบไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วถึงว่าเห็นทำอยู่บ่อย
ชอบทำอ่ะกับข้าวเนี่ยเขาบอกว่าเวลาผู้หญิงทำอาหารเนี่ยก็จะมีเสน่ห์ประจวบ
ๆใช่ครับถูกที่สุดครับ
คุณเอ
ครับผม
คุณผู้ชมทางบ้านแอบกระซิบมา ว่าทำไมไม่เอาไปผัดเลยล่ะผักอะ
คือจริงเอาไปผัดเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องคือจริงเราผัดกับเอาไปลวกในเพื่อความสวยงามจริงแล้วเราลวกขึ้นมาแล้วค่อยมาหั่นแล้วมันก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับผม
ลวกทำไม แล้วก็
บางทีไปผัดแล้วเนี่ยด้วยบางคนผัดไม่ถนัดแบบว่าไม่คุ้นเคยกลัวน้ำมันกระเด็นใส่ไปน้ำมันยังไม่ร้อนผักดำอีกครับ
แล้วที่สำคัญผักในผักเนี่ยนะคะเขามีน้ำน้ำผักเวลาผัดไปแล้วรสชาติก็จะเปลี่ยนนิดนึงนะ
ใช่ ใช่ครับผม
อืมเรียบร้อยละ
Try to a T. I've got to work on it to share. But somehow we don't a recipe.
ผมขอใส่พริกนิดนึงนะเพื่อความหอมนิดนึง
ได้ค่ะ
For time one in you and even difference to go on.
เหมือนเวลาเหมือนเวลาเขาทำอาหารแบบพวกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาแช่น้ำแข็งเพื่อแบบช็อก
ใช่ต้องแช่ให้มันกรอบ
ให้ช็อกให้กุ้งช็อกอืม
ช็อกความร้อน ลองครับผมขอใช้กระบวยผัดนะครับเพราะว่าเป็นความถนัดโดยส่วนตัวครับ
เหมือนเชฟไหมคะมืออาชีพเชฟส่วนใหญ่เขาใช้กระบวยนะคุณเอ
เอาเหรอผมผมว่ามันตักง่ายดีสำหรับผมตอนนี้ระหว่างที่นี่เราก็รอน้ำมันร้อนนิดนึงเพื่อที่ว่าใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเหมือนจะทำให้กระเทียมเนี่ยมันหอมระหว่างนี้คุณอ๋อมจัดใส่จานได้เลยผมผมนะเมนูนี้อีกแล้วไม่เกินห้าทีเสร็จครับผู้ชมว่าห้าทีเท่านั้น
เออ อ่ะ เย็นละดูดิสีสดเลยอ่ะ
อ่าสีสวยครับสีสวย
คุณผู้ชมทางบ้านสามารถส่ง เอ่ออีเมลเข้ามาทางรายการเรานะคะ ส่งมาได้เลย แนะนำเมนูอาหารก็ได้หรือว่าแนะนำไอเดียเก๋ๆ
ส่งเข้ามาเลยครับส่งเข้ามาเยอะๆครับเพราะตอนนี้จริงๆแล้วเราก็เมนูที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ก็มาจากท่านผู้ชมนั่นแหละครับ ระหว่างที่เขากำลังโชว์โชว์อยู่อย่างนี้แล้วก็น้ำมันหอยครับ อ่าครับเสร็จปุ๊บเราก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยคือเราไม่ใช้ผงชูรสเราใช้น้ำตาลเพื่อให้ความกลมกล่อมครับ
สร้างความกลมกล่อม
ครับ คุณออมครับผมรบกวนนิดนึง
อะไรฮะ
หั่นเห็ดหอมให้ผมหน่อยสิเป็นแผ่นๆนะครับ เป็นแผ่นๆครับ หอมหั่นเสร็จแล้วโยนใส่เข้าไปครับ
นี่จัดจานนะ
อ่าจัดเลยครับ ผมเสร็จแล้วครับคุณอ๋อมครับไม่นะบอกแล้วไม่เกินห้านาที
เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ
อ่าวางเลยครับเดี๋ยวจะร้อนครับ เอาหมดเลยไหม
เอาหมดเลยสิคะ เหลือไว้ทำไม อยากให้เขารู้
เอ็น นี่เพลงอะไรอ่ะคุณคุณ
ฮะ
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
จบตรงเนี้ย นี่เมนูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ กวางตุ้งผัดน้ำมันหอยทะเล
นะครับผมง่ายดายมากคุณผู้ชมครับห้านาทีเสร็จ เครื่องมีอยู่บ้านถ้าเกิดไม่มีเนื้อสัตว์ก็ผักเพียวๆก็อร่อยแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาชิมกันกับคุณอ๋อมครับ
ใช่ ชิมก่อนนะคะ
อ่าครับผม อ่าได้เวลาชิมแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ชิมดีกว่า ชิมนะฮะ
อ่าชิมเลยครับคุณอ๋อมให้คุณอ๋อมชิมก่อน
ชิมผักชิมผัก
ชิมผักก่อน ผมขอชิมปลาหมึกบ้าง
อืม หวาน
อืม
หวานหอมอร่อย เยี่ยม
ความหวานเนี่ย
อืม
ได้ไปจากผักแล้วก็เนื้อสัตว์ที่สดใหม่
เยี่ยม
เปรี้ยม
แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทานให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเจอกันค่ะ
ครับผม
ในช่วง
รวมมิตรอร่อยต่างแดนครับผม
รวมมิตรอร่อยดังแดนสักครู่เดียวค่ะ วิออนดี้พาร์คสกีรีสอร์ท อยู่ที่นี่เลยค่ะ ป้อมอวาซองค่ะ ลูกที่สิบห้าแล้วว่า ออกแบบความสนุกไปกับโปรแกรมการท่องเที่ยวเกาหลีตามฤดูกาลตลอดปีกับเรา Travel Desire Air สนับสนุนโดย Travel Desire Air